ผมวันนี้ เรา มาดูมวลสารนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยไหมครับ นี่แตกลายงานะครับ เราจะดูกันชัดๆไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อพระสวยมากเลยครับ ดูที่องค์ตาท่านนะครับ เห็นไหม มีตานะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ของแท้มีตานะครับ ของแท้จะมีตานะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับ100 ล้านบาทนะครับ นี่พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมจะทำให้ดูเลยนะครับ ใครชอบติดตามก็ ให้กำลังใจคลิปผมด้วยนะครับนี่คือ ผมใช้กล้องมือถือธรรมดานะครับ ไม่มี กล้องราคาแพงอะไรนะครับ สวยงามมากนะครับ เห็นไหมครับ ตรงเศียรนะ ดูตรงเศียรนะครับท่านผู้ชม ดูตาท่านนะครับมีตานะครับ เพราะ ถ้ามีตานะแท้นะครับเห็นไหม ดู เข่า ดูฐานนะครับฐานจะเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าพิมพ์อะไรก็ตามครับ ฐานจะเหมือนกันหมด เอาละครับ เรามาดูกันชัดๆนะครับเห็นไหมครับ พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์แตกลายงาสวยงามมากนะครับ สังเกต แขนข้างขวาของท่านเนี่ยจะกว้างกว่าแขนข้างซ้ายนะครับ โอ้ขอโทษครับ แขนข้าง ซ้ายของท่านจะกว้างกว่าแขนข้างซ้ายข้างขวานะครับ แขนข้างขวาจะกว้างกว่า แขนข้างซ้ายนะครับนี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะกว้างกว่าตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ไม้นี้ครับ อันนี้จะแคบระหว่าง ช่วงเอวของท่านมานี้แคบกว่ากัน ส่วน ส่วนแขนนี่จะกว้างนะครับนี่คือของแท้เลยครับแล้วก็จะหมุนมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมแตกลายงาครับตรงนี้แตกลายงาหมดนะครับ แตกหมดแล้วครับดูสิครับท่านผู้ชม ดูกันจะชัดนะครับดูกันจะชัดนะครับ ดูกันจะชัดพระสมเด็จแท้นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับดูกันจะชัดนะครับ องค์หลวงพ่อนะดูดีๆนะครับ นี่คือพระแท้นะครับ นี่คือพระสมเด็จแท้นะครับ ดูตรงนี้ครับ ตรงขอบนี่ครับเห็นไหมขอบนี้ เสียนทะลุเลยครับ เสียนทะลุขอบนี้เลยครับ ของแท้ให้เราสังเกตองค์พระเนื้อพระนะครับเนื้อพระจะมีรอยแตกลายงานะครับ ดูตาของท่านนะครับนี่เนี่ย องค์ดวงตาของ องค์พระนะครับดูชัดเจนมากเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ จุดตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับนี่จะมียอยตรงนี้ครับมีติ่งเนี่ยติ่งลงมานี่ครับสังเกตดีๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ที่ฐานนะครับ เห็นไหมฐานเนี่ยฐานนี้จะยาวครับขอบจะลึกนะครับแตกลายงาเป็นธรรมชาติมวลสารเป็นธรรมชาติมากหมดครับ เห็นไหม พระไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรครับธรรมชาติเลยครับใส่กรอบมาตลอดนะครับ เห็นไหมน้ำมันตั้งอิ้วนะครับขึ้นมาเนี่ยตรงนี้น้ำมันตั้งอิ้วขึ้นมา แล้วก็เห็นไหมฐานเนี่ย ฐาน สังเกตตรงนี้ตำหนิอยู่ตรงนี้ จุดจ่ายตังค์อยู่ตรงนี้ครับนี่ไหมนี่เว้าโค้งขึ้นมานี่เหมือนเรือเหมือนปากเรือ พูด แล้วก็มี3ฐานนี่1 2 3นะครับ3ใช่ไหมแตกลายงาไหม มีตาด้วยนะครับเห็นไหมตาของท่านนี่มียอยลงมานี้ แล้วก็เป็นพระแตกลายงาดูแล้วสวยดีมากนะครับดู ไวๆนะครับท่าน ให้สังเกตเนื้อพระนะครับ ให้สังเกตเนื้อพระครับไม่ต้องดูอะไรมากเนื้อพระนะครับ องค์พระเหมือนกันหมดครับแต่จะมี จุดที่มันผิดเพี้ยนอยู่นะครับนี่คือพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ทะลุซุ้มเลยครับทะลุซุ้มเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้จะเอียงมานี่ครับขอบนี้จะเอียงมานี้เอียงมานี้ส่วนขอบนี้ก็จะมาเสมอนี้ ตัวนี้จะกว้างกว่าขอบสามเหลี่ยมนี้ครับ และขอบสามเหลี่ยมนี้จะกว้างกว่านะครับนี่คือของแท้แล้วลงมานี้ครับลงนี้ดูไม้ผมนี้ แล้วมานี้ครับเสียนทะลุนี่จุดตำหนิอยู่ตรงนี้ เราดูจุดตำหนิ เสียนทะลุนะครับเสียนทะลุเลยครับ และเนื้อพระเนี่ยสวยงามมากเรามาดู ครับมาดูไวๆเลยครับนี่ ไม่ได้เรียบนะครับมีมวลสารเป็นเม็ดครับผมไม่ ถ้ามีกล้องดีๆนี่ผมก็สามารถที่จะ ดูได้นะครับนี่เห็นไหมขนไหม ขน นะครับ มวลสารต่างๆเนี่ยเป็นจุดอมชมพูนะครับเป็นจุดเม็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 ดเห็นไหมครับจุดเห็นเม็ดสวยงามมากครับดูทีไรสวยใครมีพระสมเด็จแท้ๆนะครับ แท้ๆนะครับ จะเหมือนของผมเลยนะครับ นี่คือพระสมเด็จแท้นะครับ องค์พระ สวยงามมากนะครับ องค์พระสวยงามมากเลย ครับ เราดูใกล้ๆกันเลยนะครับนี่เห็นไหม องค์พระสวยงามมากเลย แตกลายงานะครับเราดูตรงนี้ครับเห็นไหม ดูตรงไหนก็สวยงามมากครับดูนี่ดูนี่ครับ อันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้กำลังใจคลิปผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแกะกรอบออกนะครับ คลิปนี้เรา มาชมเป็นบุญใครที่ได้พระสมเด็จแท้นะครับถือว่าเป็นคนมีบุญครับอย่างน้อยก็เป็นสมบัติ มหาศาลของเรา ถึงเราครอบครองไม่ได้ปล่อยไม่ได้ ขายให้ใครก็ตามมันก็เป็นสมบัติของเรานะครับที่ติดตัวเราจนวันตายนะครับ ผมเชื่อเลยว่าผมแขวนพระสมเด็จองค์นี้ แล้วก็ทำกิจการอะไรก็ได้หมดนะครับ ที่มันไม่ผิดกฎหมายนะครับ ทำงานแบบสุจริตนะครับ ที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ต้องดูอะไรมากครับ ใครดูพระเป็นเนี่ยจะ รู้เลยครับไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่ว่าฐานองค์พระเนื้อพระหน้าแตกลายงานะครับ องค์พระไม่ขุยนะครับ ส่วนมากพระสมเด็จปลอมๆที่เราเห็นตาม อะไรต่างๆนะครับ จะเป็นขุยขาวครับ เป็นขุยอัน ขาวเป็นขุยผุยขึ้นไม่แน่นอันนี้แต่ว่า พระสมเด็จ องค์ที่ผม ได้ครอบครองไว้เนี่ยนะครับเป็นพระสมเด็จที่แท้นะครับ ผมประกันเลยว่าแท้นะครับ แท้เลยนะครับผมประกันเลยนะครับ ปกชุ่มทะลุเลยครับเห็นไหม มันเอียงเลยนะครับเห็นไหมเอียงเลยไหม นี่ตรงซุ้มนี้ เห็นไหมเอียงมานี่ไม่ ได้เสมอเลยครับ ของแท้เนี่ย มันจะเอียงมาอย่างนี้นะครับเอียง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 มานี่เห็นไหม ดูกันจะชัดไปเลยนะครับดูกันจะชัดไปเลยเห็นไหมครับ องค์พระนะดูกันจะชัดไปเลยเห็นไหม เนื้อพระสวยงามมากเลยครับเห็นไหม ครับ ชัดมากเลยครับ เห็นไหมครับผม ไม่ต้องดูอะไรมากมายครับ เนี่ย พื้นฐานนี่ก็ ไม่ได้เรียบนะครับมีมวลสารต่างๆเป็นจุดเป็นจุดพวกเกสรพวกอะไรต่างๆมวลสารน้ำมันตั้งเอวหรือ มวลสารที่ หลวงพ่อโตท่านสร้างหรือช่างเขาสร้างนะครับผม อันนี้ผมจะไม่พูด ผมพูดเฉพาะว่าเราดูพระเป็นไหม ผมถามหน่อย ถ้าเราดูพระเป็นนะ ดูแป๊บเดียวก็รู้ออกนะครับ นี่แหละครับ องค์พระไม่มีผิดเพี้ยน คำว่าไม่ผิดเพี้ยนคือว่าดูทีไรก็มีความเสน่ห์ในตานะครับ ดูทีไรก็เสน่ห์ในดวงตาของเรานะครับ ดูซุ้มสิครับ ครับ ดูซุ้มสิครับ ซุ้มเนี้ย ซุ้มตรงนี้ครับ เนี่ย นี่มานี่เอียงมานี่ เราหันมานี่ก็ได้นะครับ เห็นไหม นี่จุดจ่ายตังค์เลยนะครับ นี่ จุดจ่ายตังค์เลย นี่มาเอียงมานี่ ฐานพวกนี้จะไม่เสมอกันนะครับ เห็นไหม มุมเหลี่ยมนี้ไม่เสมอกันนะครับ นี่ เห็นไหม แตกลายงา สวยงามไหม เห็นไหมครับ อันนี้จะแคบกว่านะครับ อันนี้จะกว้างนะครับ ให้สังเกตตรงนี้ถ้ากว้างนะได้หมด แต่ว่าพิมพ์ได้ พิมพ์พระนะมันได้เหมือนกันหมดแหละครับ พิมพ์พระนะ แต่ว่ามันยังมีผิดเพี้ยนนะครับ มีผิดเพี้ยนคือ เนื้อพระไม่ได้ก็คือว่าไม่ได้ไปเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าเนื้อพระที่องค์สมเด็จหลวงพ่อโตท่านจัดสร้างนี้ สร้างด้วยมวลสาร ใครจะเอาอะไรมาสร้างเก๊เนี่ย มันจะไม่เหมือนของแท้เลยครับ นี่ดูของแท้เลยครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม จุดนี้ครับ จุดนี้ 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 จุดนี้ครับ จุดนี้ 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 พูดง่ายๆคือว่าดูพระเป็นแล้วก็ได้เลยครับ ได้ครอบครองครับ พระที่หายากที่ทุกคนไม่กล้าเล่นครับ เพราะว่าสมเด็จมันหายากแล้วก็แพงเกินไป แล้วก็พระสมเด็จนี้ปลอมมากที่สุดนะครับ ทุกจังหวัดนี้มีร้านขายพระสมเด็จนี่เป็นเกือบเป็นร้อยล้านนะครับ 100 ล้านนะครับ 100 ล้านองค์นะครับ พันล้านองค์ทุกจังหวัดเลยนะครับ ครับ เห็นไหมครับผม ดูตรงนี้ครับ นี่เข่านี้ เข่านี้ เขากระดกนะครับเนี่ย อันนี้ตัวนี้ลาบลงมานี่ เข่านี้ลาบลงมา นี่ไหม อันนี้เหมือนเรือลงมา นี่เหมือนปากเรือ เห็นไหมครับ นี่แวกไปแวกมานี่ครับ ดูให้ดีๆนะครับ ท่านมีตาท่านด้วยนะ องค์นี้ มีตาด้วยนะครับ และพิมพ์ เวลากดทับพิมพ์นี่มันก็มีดวงตา แต่กดเบาๆก็ตาก็หายไปหมดครับ เพราะแท่นพิมพ์เนี่ยมันก็ใช้กดเอานะครับ ไม่มีเครื่องทันสมัยเหมือนทุกวันนี้นะครับผม ยังไงก็ขอกำลังใจคลิปผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามช่องผมด้วยนะครับผม แมวไทยchannel นะครับ สวัสดีครับผม